อะไรบ่มีอะไรนะครับ Good morning how are you?
Good afternoon แล้ว
Good afternoon how are you?
I'm fine.
ผมบอกว่าเป็นดอก
อ่ามาแล้วนะ
I'm fine. I'm fine.
มามาแล้วไม่ยอมกลับเลยมาบ้านบางเยี่ยมแล้วไม่กลับเลย
โอ้ต้องมาต้องได้มาตามเนาะ
ทำหน้าแรกก่อนจะเชื่อ
เฮ้ย
อย่า
ดำหน้าแล้วก็เดี๋ยวก็เกี่ยวเขาแล้วก็จังเมีย
เออ
นะ
อืม
กอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยเอา
นี่ สลับน้ำมันไปเลยครับ
เอา
ไปกอดอ้ายเลย
เอายางเลยยางเลยไอ้ายเสือมานี่แม่โอ้มัน
เอา
เอา
สิอักไปออดกอดกันนะ
ไปไปรีกอดทางไหน
เห็นเห็นพ่อกันกับกอดกันนะแม่ไอ้ายกับน้องกันเลย
เดี๋ยวเอาแต่มองต้นกอดกันนี่แหละโคตรโพ่แล้ว
ป้าแตนนะ ไอ้โจ้ถือลุงลุงถือของผม ใช้เตาบาท
โจ้เอ้ย
โอ้ยรอเลยไม่ได้ยกไม่ง่ายเลย
มันแตก
เพราะว่าถ้าเกิดเขารอเลย
อุ้ยโทษที
เนี่ย
เฝ้ายกมาแตก
รถเนี่ยเขาสิมาขึ้นให้
อืม
หื
เอารถเนี่ยมาขึ้นให้ เอารถเนี่ยมันยกให้
ลุงเสือทำอะไรไว้
มันเอาคนยก
เจ้าจิตั้งหมองไหน
พูดแล้ว หลังเรา รถไทยเขาเบิก
อืม
ตามมันนั่นออก
แล้วผมไป
เออพูดแล้วบ้านพูดแล้ว
ปลามันกับ
เจ้าจิตั้งเมื่อใดเดือนไหน
นี่แล้วจ่อๆนี่แหละ เพราะว่ามันบ่ต้องหานั่นยากนะเขาบ่ให้
มาครับมา ฮะ
เขาบ่ให้หาเลยหางานดอก
ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะคะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณจ้ะ เพราะว่าแม่สาบอกที่นี่ไม่มีเสาสัญญาณนะคะ
เลือกสะดวกเลย
ไป
ป้าน้องรอดชีวิตเอง ลูก คนนี้เอง ลูกกูแวน
จัดการมาเลย
แล้วก็ ใส่ไปยังกี่เลย
ว่าที่ พาซุ่มพี่อ๋อแล้วมาเห็ดซอย
ถ้าเฮ็ดรถมามันต้อง
ที่นี่ไม่มีเสาสัญญาณนะคะ แม่สาบอก
ยกแต่
เทคานเทยังเขาจะเออยกโค้งมุง
เดี๋ยวแอนอัดคลิปไว้นะคะ
เพราะว่า
เสาจักเมตร
ไปดูในช่องได้นะคะ
สี่เมตร
ต้องขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สี่เมตร
โอ้เอาเสาตอนเดียวสี่เมตรเลยบ่
โมเดิร์น
เป็นบ้านสองชั้นบ่
สั้นเดียวแล้วจะเก็บโมเดิร์นใส่เล็กขึ้นมาเทิงนะ
อืม ต่อคือยังเครื่องกันดิ
เออ
จะจ้างเขาเท่าไรบัดนี้
ตัวละสองพัน
เขายกนะ จ้างทุกข่อยก็ได้ยกตัวละสองพันนะ
เออแมนอยู่ดอก
รถ รถเนี่ยก็จะมาโยกเอง
เออทุกข่อยยกก็ได้สี่เมตรนะ
เออแมนขุดหลุมยกเสา
พ่อ
จ้างเขาไปแล้ว
สองพันเลยครับเสาละสองเสาละสองพัน
อืม
เออเสาละสองพันทุกข่อยเอาเสาละพันแปดก็พอ
เดี๋ยวจะยกให้ครับผม
มันมันแดดได้ครับผลอยู่ผลดี
อย่า
ดีกว่า
อย่าฟ้าว่าเพราะว่าข่อยอุตส่าห์ มาเอาผู้ใดสิมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้าเป็นหยังคือจัง อ่า เพิ่นสิให้ไผยกให้น้อจะฟ้าวจ้างสร้างเด้อโทรมาก็บ่ค่อยรับโทรศัพท์
อืม
มันบ่ค่อยมีสัญญาณหรอมั้งอยู่นี่มันบ่ค่อยนั่นเด้คันบ่เฮือนใต้พุ่น
ป้าแดงคิดถึงค่ะ
จ้างช่างเด้อ
อันนี้
แม่ป้าแดงคิดถึง
โอ้ยโทรมาก็บ่
เพื่อไปอัพคลิปอยู่
ข่อย
ค่าแต่ไลฟ์สดอยู่บ่
ข้างล่าง
แม่
เนาะ
ข่อยแฮงบ่มีโทรศัพท์
ป้าแดงคิดถึง ป้าแดงป้าแดงมาบอกในไลฟ์
จักเทื่อ
โทรมาบ่เคย
มีเครื่องเครื่องเดียวนั่นแหละ
ป้าแดง
โทรมาบ่เคยรับสายแล้วภาษานะ
อืม
มือหนุ่มนิ่มว่ามาสร้างเสาแล้วมันโทษอีฝั่งแล้วเอาสร้างเด้ออีฝั่งแล้วเขาจะไปสร้างให้เล่าปั่น
โทรมาตลอดเลยว่าจะเฝ้าจ้างสร้างเด้อเดี๋ยวจะมายก
นี่ครับจะเป็นบริเวณนี้นะครับที่
คุยกับ
ภาษาแล้วจังสิรู้เรื่อง
อ๋อบริเวณนี้ใช่ไหมคะที่จะทำ
เป็นสิบสิบเทื่อ
เออ บริเวณนี่แหละจากแล้วหัวมันก็ได้แดนมัน
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นบริเวณนี้นะคะที่จะทำบ้านนะคะนี่ค่ะ
หลังหลังเก่านี่ก็สิรื้อออกกันบ่ครับผมเสียเป็นหน้าบ้านไว้บ่
นี่ค่ะ
ครับตอนนี้จะมาเฮ็ดหน้าบ้านแต่ว่าบ้านได้รื้อเบิด
เพราะ อันนี้พ่อคะ
บ้านได้รื้อดอกไว้แต่พักกันไหมเออ
เออก็เฮ็ดแล้วพุ่นล่ะค่อยรื้อ
เออเออ
พ่อพ่อคะอันเนี้ยรื้อหมดใช่ไหมคะ
โอ้ยบ่ รื้อตอนนี้จะสินอนไส
ฮะ
หลังนี้รื้อหมด
ครับผมคลิปนี้ก็
คือทำตรงนี้เสร็จก่อน
ครับ
อันนี้คือเป็นบริเวณ
ตรงนี้นะคะ
นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมลุงก็ได้มาดู
เอาจากต้น
ไม่มี
สิบหก
พื้นที่แล้วว่าจะมา
สัญญาณแต่บางที
ฮะ
สิบหก
มามาช่วยนะครับ
สิบหกต้นต้นละเท่าเลย
มันรักใคร
ใครด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ต้นละ พันกว่าบาท
ตอนนี้เขารักใครในครัวตอนนี้
ตกลงกับสร้างเขาและบ่นี่นะ
ฮะ
ตกลงแล้วดิ
เขารักใครในครัวเพราะเขาเขาขืนทั้งเฮือนแล้ว
เอา เราผู้ใดจ่ายให้เจ้าบ่เนี่ย
ได้แล้วพ่อยายเสือ
ถามยายผมได้จังสิรู้
อันนี้ก็จะรื้อนะคะ
ถามมัน รู้จักไหน
แต่ตรงนี้ตรงนี้จะสร้าง
ยังมูจักยัง
ถามมัน
ตรงนี้ก็จะสร้างนะคะ
ครับ ได้ พูดพูดพูดรถย่างลงมาพูด
พ่อแม่ไม่ได้คุยกันบอก
ฮะ
ไม่ได้คุยกันบอก
พูดคุยกับพระเจ้าผมบ่รู้
บอกปันพูดพูดข้าเจ้าว่า
ตรงพื้นที่ตรงนี้จะสร้างบ้านนะคะ จะทำบ้านใหม่นะคะตรงพื้นตรงที่ตรงนี้นะคะ นะคะ อ่าตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะจะสร้างบ้านนะคะ
ไอ้สองท่านนี่เขาจ้างคนนี้
มาน้ำกันเลย
บ้านตรงนี้ก็รื้อออกค่ะ นะคะแต่ต้องสร้างตรงนี้ก่อนเนาะ สร้างเสร็จแล้วค่ะพ่อบอกว่าก็จะรื้อออกตรงนี้นะคะ
ลูกเสือ นี่ดูไหมใกล้กล้องมา
พี่สมรสวัสดีค่ะดีใจกับลุงเสือภาษาค่ะขอบคุณค่ะเดลี่แฟมิลี่สวัสดีค่ะ
พอแล้ว
นะคะดีค่ะคุณแอนได้ออกมาข้างนอกบ้างมาเที่ยวบ้านภาษาลุงเสือ ค่ะเพราะแอนก็ไม่ค่อยได้มานานแล้วนะคะ
ว่าเห็นพี่จะได้หลายเนี่ยจะโยนลูกยกแขนลุกขึ้นต้องแขน ลุกขึ้นต้องแขนดู
เอาละซ้ำนี่ละ
อันนี้ลุกขึ้นต้องแขนเลยใส่โยน
เดี๋ยวพา เอฟ ซี นะคะมาดูภาพบรรยากาศก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเตรียมกับข้าวอะไรให้กับป้าลุงทานเนาะ
แต่ต้นก่อนที่ต้น
นะคะขอพา เอฟ ซี ทุกท่าน ดูภาพบรรยากาศตรงนี้นะคะ
คนจะเม็ดบ่
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ก็อัดคลิปไว้ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ห้องนี้นี่นะ
ติดตามได้ที่ช่องนะคะ
ท่านเดียว เป็นไรเครื่องโมเดลนะบอก เธอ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  ถ้าสิเดี๋ยวมาตั้งเฮือนขางเฮือนลูกเสียบ่เฮ้ย
อยู่นี่แม่
ฮะ
คนดินเจ้าอยู่
รอผลมันมีทางคอนกรีตแล้ว
ใกล้ๆศูนย์เด็กเล็ก
มายี่รอนี้บ่ได้บ่ ไปเปียกอยู่นี่ละ
สบายแล้วทางคอนกรีตจะฮอดแล้วทางไปวัดน่ะ
เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณเด้อ เอฟ ซี นะไม่มีสัญญาณจ้ะ
ที่นี่ต้องใช้ทูค่ะ
ที่นี่ต้องใช้ True ค่ะ
เอ เอ เอส ไม่มี
A เอ เอส ไม่มีสัญญาณนะคะแม่สาบอกนะคะแอนขออนุญาตอัดคลิปนะคะ อ่าแม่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 บอก อ่ะ อยากรู้ว่าทำไมภาพเราถึงไม่ชัดนี่ค่ะ อ่ะแม่บอกได้เลยค่ะ
อ๋อ แถวนี้ใช้ ทูค่ะ ใช้ต้องใช้เน็ตทู
ไม่มีเสา เอ เอส ใช่ไหมคะ
ไม่มี
อ่า ไม่มีนะคะ
ก็ มีไม่มีป้าป้าภาษาก็ไม่รู้เพราะว่าอ่า
ค่ะ
ปกติภาษาก็จะใช้แต่ทูมูฟ
ภาพเหมือนกันหมดค่ะ ช่องที่มา
ใช่
เบลอเหมือนกัน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะคะ
นะคะ
อ้าวลุงพลบอกกินข้าวง่ายบ่นอบาทนี่เนาะผู้เพิ่นหิวก็หิวได้บาทนี่
ลาบเนื้อไว้ให้แล้วครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกินข้าวกันนะคะ
อันนี้คือ นี่ค่ะบริเวณนะคะ ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวแอนจะจัดข้าวนะคะ ให้ลุงกับป้าทานก่อนเนอะนะคะ
ลุงพลก็ยังเดินอยู่นะคะ
เดี๋ยวแอนจะเตรียมกับข้าวนะคะ ให้ลุงกับป้าทานก่อนนะคะ
เราเตรียมกับข้าวไว้นะคะ
ไป ไปเดี๋ยวแอนจะไปช่วยแม่สานะคะ
เรามากินกัน
เดี๋ยวให้ลุงกับป้าเดินดูพื้นที่นะคะ
ค่ะ
นะไป
เอานุ่มนิ่มคือบ่ขึ้นมาซาน
เดี๋ยวแอนจะตั้งกล้องไว้นะ
ก็ลุกกินแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
คะ
ดูกับข้าวของเรานะคะ มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างนะคะ
โย เพื่อนในหนุ่มมานั่ง
ตัวมาเยอะจังเลย เนื้อ ลาบเนื้อ มีทั้งสุกมีทั้งดิบนะคะ อ่า แล้วก็มี อ่อมกบนะคะส้มแบ่ซื้อมานะคะ พี่ส้มแบ่ซื้อมาพอดีเลยนะคะ อ่า
ตอนนี้อยู่ในบ้านป้าสานะคะกล้องจะไม่โดนแดดนะคะ
นี่เราก็เตรียมนะคะ เราจะตักกันนะคะ เปิดพัดลมใส่ผัดนั่นได้แนวกินนะ มากินถ่ากินถ่ากินรอลุงพลนะคะ เดี๋ยวภาษาเตรียมตักกับข้าวนะคะ
เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บหนึ่งค่ะแม่
ใส่โจ้
โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เอา
กดแชร์ กด subscribe ช่องแอนชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โทรศัพท์ไฟไปอีกแล้ว